เอ็น ไอ เอ StartupThailand ร่วมกับไทยยูเนียน มหาวิทยาลัยมหิดล ไทยเบฟ ดีลอย เปิดตัวโครงการ Space F โครงการบ่มเพาะและเร่งการเติบโตทางธุรกิจเทคโนโลยีอาหารระดับโลกแห่งแรกของไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสนับสนุนสตาร์ทอัพในการสร้างนวัตกรรมอาหารที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงนำไปสู่การพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน มีสตาร์ทอัพที่อยู่ในโครงการยกตัวอย่างเช่น More Meat ผู้วิจัยและคิดค้นโปรตีนจากพืชแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาหารทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ Orgafeed ผู้ผลิตขนมจากสัตว์ FOOD-WASTE และโปรตีนจากแมลง Eden Agritech ผู้สร้างนวัตกรรมในการยืดอายุผลไม้สดให้ยาวนานมากขึ้น Yindii ผู้สร้างแอปพลิเคชันที่ช่วยลดขยะจากอาหารด้วยการส่งอาหารส่วนเกินจากร้านอาหารให้ผู้บริโภคในราคาที่ถูกลง Dezpax ผู้สร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้บริการออกแบบโลโก้และจำหน่ายบรรจุภัณฑ์อาหาร Trash Lucky ผู้สร้างระบบการซื้อขายขยะเพื่อสร้างรายได้ให้ผู้บริโภคและลดขยะให้โลก คิดค้น คัดสรร เพื่อสร้างความมั่นใจในอนาคตทั้งด้านอาหารและสิ่งแวดล้อม ติดตามโครงการดีๆแบบนี้ได้ต่อไปที่เพจ StartupThailand